คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Bitcoin นะครับแล้วก็ Altcoin อย่าง Optimism นะครับแล้วก็ Flow แล้วก็ Perp Protocol หรือว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่อยู่บน Ecosystem ของ Optimism นั่นเองคิดว่าน่าชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะสำหรับข้อมูลข่าวสารที่ได้รวบรวมกันมาในวันนี้ถือว่าเต็มอิ่มแล้วก็เยอะอยู่อย่างเช่นเคยนะครับโอเคอย่างเช่นเคยเนาะก่อนที่ไปดูกันผมขอเวลาสองวินาทียังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตราคากันในณขณะนี้กันก่อนนะครับก็ตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ สองหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบแปด นะครับก็วันนี้ เปิดต้นวันตกลงมานิดหน่อยนะครับในณขณะนี้นะแล้วก็ Ethereum นะครับ หนึ่งพันหกร้อย บี เอ็น บี นะครับผม สามร้อยเก้า เอ็กซ์ อาร์ พี ศูนย์จุดสามเจ็ด Cardano ศูนย์จุดห้าศูนย์ นั่นเองในณขณะนี้นะสำหรับโปรเจกต์ ที่ ร่วงลงไปค่อนข้างแรงในช่วงนี้นะครับก็คือ Lido Protocol เนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับว่าเติบโตมาค่อนข้างแรงนะครับวันนี้ก็ถือว่าย่อลงไปบ้างบางส่วนนั่นเองนะครับรวมถึงโปรเจกต์ที่เติบโตมาแรงที่สุดในช่วงนี้ก็คือ Flow นะครับก็วันนี้มีข่าว Flow มาแบ่งปัน กันด้วยนั่นเองคิดว่าน่าชอบเนาะแฟนๆ Flow น่าจะยิ้มได้อยู่พอสมควร ในวันนี้นั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของทาง BlackRock ที่เราได้พูดถึงกันไปเมื่อวานนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งล่าสุดคุณลาร์กเดวิดก็ถือว่าเป็นหนึ่งยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ค่อนข้างดังนะครับได้ออกมาว่ามันเริ่มต้นแล้วนะครับผมสำหรับในเรื่องของ bull run หรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะว่า BlackRock ที่จับมือกับทาง Coinbase ที่จะเสนอ service แล้วก็บริการให้สถาบันการเงินต่างๆเนี่ย จะ ทำให้ตลาดเกิดความคึกคักได้หรือไม่นะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ตอนปี สองพันสิบเจ็ด ซี อี โอ BlackRock อย่างคุณ Larry Fink นะครับเคยได้มาบอกว่า Bitcoin นะครับมันคือสิ่งที่เอาไว้ฟอกเงินนั่นแหละนะครับในตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะ สองพันยี่สิบสอง นะครับ BlackRock สิบ Trillion Asset Manager นะครับหรือว่ากองที่ใหญ่ ที่สุดในโลกนะครับผม ให้บริการในด้านของ สถาบันการเงินต่างๆเข้ามา ซื้อคริปโตหรือว่าซื้อ Bitcoin ได้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ ต้องรอจับตากันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ของทาง BlackRock นั่นเองนะครับรวมถึงนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูล on chain นะครับจากทาง Glassnode เนาะจะสังเกตนะฮะว่าตอนนี้ Peak Network Capitulation นะครับหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าคนที่ realize loss หรือว่าขายขาดทุนนั่นแหละนะครับที่ผ่านมาในขณะนี้เรียกได้ว่า เติบโตทะลุ ยอดสองยอดเก่านะครับหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าพอๆกับ ช่วงตอนปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ช่วงนั้นแล้วก็ตอนปี สองพันยี่สิบ ช่วงตลาดแคชโควิดช่วงนั้น เลยนั่นเองในขณะนี้ถือว่า เป็นไปได้ไหมที่การยอมจำนนหรือว่าการยอมเทขายการยอมมอบตัวไม่ไหวแล้วเนี่ย จะเป็นจุดจบของขาลง อันนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่ก็ถามว่าใกล้เคียงกับ รอบก่อนๆไหม รอบนี้คือรอบนี้เนาะ คนยอมเท พอๆกับ สอง ครั้งก่อนนั่นเอง ซึ่ง สอง ครั้งก่อนเวลาคนเทขนาดนี้ ก็คือเป็นหลุมแล้วเพื่อนนั่นเองนะครับ ต้องรอดูว่ารอบนี้จะเป็นหลุมแล้วเพื่อน จริงหรือไม่นะครับ ทีนี้ถ้ามันเป็นหลุมแล้วจริงๆล่ะเพื่อน แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้า Bitcoin เติบโตขึ้นต้องยอมรับว่า Altcoin ก็จะ to the moon แล้วก็จะยิ้มได้เพราะว่า Altcoin จะทำได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าทำได้ดีกว่า แต่ก็จะเสี่ยงกว่า เพราะว่าเวลาลงมันอาจจะลงจนหายไปเลยก็ได้ หรือว่าโปรเจกต์ระเบิดไปเลยก็ได้นะฮะ อันนี้ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยเนาะ ซึ่งถ้าเราดู altcoin ที่น่าจับตาในตอนนี้นะครับ ซึ่งก็พูดถึงไปค่อนข้างบ่อยเนาะก็คือ Optimism หรือว่าเป็นตัว Layer สอง ที่อยู่บน Ethereum นั่นเองนะครับ ซึ่งล่าสุดถ้าเราดูในเรื่องของ ที วี แอล ตอนนี้ทะลุ หนึ่ง billion เรียบร้อย เป็นอันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งได้อย่างห้าร้อยเองเนาะที่เราได้ทำข่าวกันไปนะครับ ซึ่งถ้าใครติดตามข่าวสาร Crypto Dog กันโดยเสมอมา ก็น่าที่จะไม่พลาดโอกาสอะไรดีๆนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ทะลุ หนึ่ง billion สำหรับเม็ดเงินต่างๆที่หลั่งไหลเข้าไปใน Layer สองเจ้าเจ้านี้นะครับ ถือว่าโตขึ้นมาอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Unique Address นะหรือว่ามีคนใหม่ๆที่เข้าไปใช้งานเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เหรียญ โอ พี พุ่งขึ้นมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง อาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ต้อง เอ่อยกนิ้วให้นะครับสำหรับแฟนๆ โอ พี นั่นเองนะครับ ประกอบกับตอนในณขณะนี้นะครับ ถ้าเราดูในเรื่องของตัว Daily Transaction นะครับ หรือว่าในแต่ละวันที่มีการใช้งานก็ถือว่าเติบโตเพิ่มมากขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องในณขณะนี้ ถ้าเราดูเส้นแดงๆตรงนี้ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นประมาณ แปดหมื่น ธุรกรรมนะครับในแต่ละวันก็ถือว่าเติบโตไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆในณขณะนี้นะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะเติบโตไปมากกว่านี้อีกหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าเราดูในเรื่องของ ตัว ค่าแก๊สนะครับที่ทาง Ethereum ขออภัยที่ทาง Optimism สามารถทำได้เนี่ยถือว่าเป็น good product เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูคนที่ใช้ Layer สอง อย่าง Optimism ที่มาแก้ไขปัญหาในเรื่องของค่าแก๊ส Ethereum แพง แล้วก็ธุรกรรมช้าอะไรอะไรแบบนี้ถูกต้องไหม ถ้าเราดูนะครับ เรียกได้ว่า save ค่าแก๊สไปกว่า สองแสน กว่า Ethereum นะครับ <laughs> อันนี้ค่าแก๊สที่สามารถ save ไปได้นะก็ถือว่าเป็น good product นะครับนะก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ โปรเจกต์มันจะดี ราคามันจะขึ้นได้ Product ก็ต้องดีนะครับ ซึ่ง โอ พี ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง Product ที่ต้องยอมรับว่าคนใช้งานค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทำให้ชีวิตคนใช้งานง่ายขึ้นประหยัดขึ้นได้จริงๆในณขณะนี้นะครับ รวมถึงนะครับถ้าเราดูในเรื่องของ transaction ที่เติบโตเรียงลำดับตามโปรโตคอลนะครับ ก็คืออันดับหนึ่งคือ Perp Protocol นั่นเองนะครับ ที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับเทรดแบบ derivative นะหรือว่า เทรดฟิวเจอร์นั่นแหละนะครับ ซึ่งหน้าตาค่อนข้างสวยด้วยนะครับ ผมก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ ในการซื้อขาย ตัว DeFi บน Perp Protocol นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่เติบโตเป็นระดับหนึ่ง มียอด transaction ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องรอดูว่า โปรเจกต์ต่างๆที่อยู่เป็นระดับ top ๆที่อยู่บน Optimism เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Perp Protocol นะครับผม Velodrome Finance นะครับ แล้วก็อันดับ สาม คือ Uniswap นะครับ ก็ต้องรอดูว่า สาม โปรเจกต์นี้ จะ มีความคึกคักในด้านของราคาหรือไม่นะครับ ก็ต้องรอจับตาเนาะ อันนี้คือ Velodrome นะครับผมเหรียญ Velo นะ แต่ตอนนี้ก็ยังร่วงยับอยู่นะครับผมก็ต้องรอดูว่าไม่รู้คนเข้าไปฟาร์ม แล้วก็ได้เหรียญมาเทขายยับหรือเปล่านะครับ แล้วก็โปรเจกต์อย่าง Perp อันนี้ค่อนข้างเติบโตมาเนาะเติบโตมากว่า สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่เคย moon ไปรอบหนึ่งแล้วก็ร่วงลงมา ร่วงยับ แล้วก็ตอนนี้ค่อยๆออกข้างแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าต้องรอดูว่ามันออกข้างแบบนี้เพื่อนๆ สนใจกันหรือไม่นะครับ เพราะว่าราคามันค่อนข้างนิ่งเนาะอาจที่จะเป็นหนึ่งโอกาสตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ ลองเข้าไปศึกษากันดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวโปรเจกต์อย่าง พี อี อาร์ พี นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Instagram กันบ้างนะครับ ล่าสุดจับมือกับทาง Flow หรือว่า Support ในเรื่องของการใช้งานตัว Flow Blockchain เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็เลยได้ทำให้ตอนนี้เหรียญ Flow ค่อนข้าง to the moon อยู่พอสมควรนะครับ วันนี้เติบโตมาเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ เพราะว่าเป็นในเรื่องของการจับมือกับทาง Instagram นี่แหละ ที่จะให้คนที่เข้าไปสะสม Collection เอ็น เอฟ ที ต่างๆ ก็ รองรับ Flow Blockchain ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็ถ้าเราดูข้อมูลเนาะเขาก็ประกาศนะครับว่าจะขยาย ไปในประเทศต่างๆกว่า ร้อย ประเทศเลยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ Instagram ก็ค่อนข้าง friendly มากๆกับโลกคริปโตอยู่แล้วนะครับ เปิดโอกาสให้คนซื้อขายแล้วก็ให้คนสามารถที่จะโชว์ เอ็น เอฟ ที ตัวเองได้ ในครั้งนี้ก็คือเป็น Flow Blockchain นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราดู Flow Blockchain สิ่งที่ดังๆเนี่ยก็คงหนีไปไม่พ้นพวก เอ็น บี เอ Top Shot เนาะหรือว่าเป็นเป็นบาสนะครับที่ที่หลายคนน่าที่จะคุ้นหน้าคุ้นตา แล้วก็เป็นแพ็คเป็นแพ็คตัวตัวคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับ ก็ลองเข้าไปศึกษากันดูแล้วกันเนาะเผื่อถ้าใครชื่นชอบในด้านของวงการกีฬานะครับ Flow Blockchain ก็ทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นอยู่นั่นเองนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ถือว่าเริ่มมีลุ้นอยู่พอสมควรนะฮะแต่ยังไงแล้วตอนนี้ราคา chart daily ของ Bitcoin ยังไม่ได้อยู่เหนือเส้น สองร้อย วันยังไงก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะสับขาหลอกหรือไม่นะครับ ก็ขอให้อย่าเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็เริ่มที่จะเก็บเอาคอยเข้าไปบ้างบางส่วนนะอันนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนเนาะแต่ก็ถ้าใครที่ support ช่วงนี้อยู่แล้วก็ ผมก็จะพยายาม เอาข้อมูลมาแบ่งปันกันเรื่อยๆแล้วกันเนาะในเรื่องของเอาคอยต่างๆที่ผมจับตามองอยู่หรือว่า ตัวเอาคอยต่างๆที่ผมถืออยู่นะครับซึ่งตอนนี้ก่อนหน้านี้ผมเทออกหมดแล้วเนาะก็เหลือแต่บิตคอยอย่างเดียวตอนนี้ก็เหมือนจะเขียวๆผมก็เลยพยายามค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บขึ้นมาอยู่ในณขณะนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ สองสาม วันที่ผ่านมาก็ได้โพสต์ในเรื่องของตัว Trust Wallet เนาะที่ก็ถือว่าทรงค่อนข้างดีนะครับจริงแล้วทรงแบบนี้ค่อนข้างเยอะเนาะ chart day เนี่ยมันมัน เขียวแล้วนะครับ แต่บางตัว chart week เขียวแล้วเช่นเดียวกัน ซึ่ง Trust Wallet chart week ของ ตัวราคาเนี่ยก็ค่อนข้างเขียวแล้ว ผมก็เลย ค่อยๆทยอยเก็บนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างเติบโตมาเนาะยังไง ศึกษาในเรื่องของความเสี่ยงกันเอาไว้ให้ดีนะครับคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มาแนะนำเรื่องการอ่านในการลงทุนเนาะก็ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็สามารถที่จะกดดูในเรื่องของตัวเนื้อหาพิเศษ แล้วก็ดูในเรื่องของพอร์ตที่ผมถือต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปเนาะ สวัสดีครับ